เริ่มระบบ
มาต่อกล้องวงจรปิดกันนะครับ วันนี้มาเช็คอาการเสียนะครับ มีเสียงดังนะครับ ส่วนตัวกล้องเขา ตัวนี้เขาขึ้น ออฟไลน์นะครับ มีปัญหาเช็คตรงไหนนะครับ กล้องไม่ติดนะครับ กล้องมีเสียงดังออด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 นะครับ
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น
เดี๋ยวดูควบคู่กันไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็น โทรศัพท์ที่เราจะดูนะครับ
เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์
ตัวนี้บอกเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ปัญหามันเกิดตรงไหนนะครับ คลิปนี้จะมาบอกนะครับ เดี๋ยวออกไปเข้าใหม่นะครับ เพราะว่าของเก่าเขาค้างนะ เดี๋ยวเข้าใหม่อีกทีนึง ดูได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ส่องกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูปัญหากันเลยนะครับ เดี๋ยวถอดออกนะครับ ปัญหาเขาอยู่ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวขอ วางมือแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปใส่ด้านบนนี้นะครับ ครับใส่แล้วนะครับ นี่คือปัญหาเขานะครับ พอใส่แล้วเขาจะมีปัญหาแบบนี้นะครับ ตัวระบบเขาจะไม่ทำงานเหมือนอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวระบบนะแต่ตัวข้างล่างเขาจะหมุนติ้วเลยนะครับ หมุนได้รอบนะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าระบบ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คือใช้งานได้นะครับ แต่ตัวนี้ดังแบบนี้นะครับ ปัญหาหลักๆของตัวนี้ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวแหล่งจ่ายพลังงานนะครับ แหล่งจ่ายพลังงานก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวสายชาร์จนะครับ ตรงนิ้วชี้เนี่ยนะครับ ครับก็เกิดจากตรงนี้นะครับ แหล่งจ่ายพลังงานเขาไม่สมบูรณ์นะครับ สายขาดนะครับ คลิปนี้ก็มาบอกประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนสายใหม่เนาะ เดี๋ยว ถอดสายนี้ออกไปนะครับ ครับ ก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็เสียบเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือสายเดิมนะครับ แต่ปัญหาน่าจะ ลามมาถึงอะแดปเตอร์แล้วนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ทั้งชุดเลย
เริ่มระบบ
คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ ตอนแรกว่าจะบอกเฉพาะสาเหตุนะครับ ก็
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น
ดูกันจนจบเลยนะครับ
การเชื่อมต่อ Wi-Fi การเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์
เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะครับ สาเหตุที่สายชาร์จนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ ก็เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นกล้อง หน้านะครับ เดี๋ยวจะบังคับให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็บังคับนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ